สสส สานพลังธนาคารแห่งประเทศไทย จัดนิทรรศการมีชีวิต FAKE or FRESH เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก กระชากหน้ากากบุหรี่ไฟฟ้า แฉกลยุทธ์การตลาดหลอกล่อเด็กเยาวชน ชวนพ่อแม่คนรุ่นใหม่ เรียนรู้อันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้าแบบอินเตอร์แอคทีฟ เปิดเข้าชมฟรีที่ธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับผม
วันนี้นะคะเราอยู่ในนิทรรศการ Fake or Fresh ค่ะ
My Life Exhibition เลือกได้ดูออกครับผม
จากสถานการณ์การระบาดของบุหรี่ไฟฟ้า สสส ได้ร่วมกับนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ศึกษาสถานการณ์ค่าใช้จ่ายในการสูบบุหรี่ และบุหรี่ไฟฟ้า รวมถึงพฤติกรรมการสูบบุหรี่ของกลุ่มผู้สูบบุหรี่ในไทยพบว่ากลุ่มผู้หญิงและ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ ส่วนใหญ่สูบบุหรี่ไฟฟ้า ส่วนผู้ชายส่วนใหญ่ยังสูบบุหรี่รวนสสส จึงดำเนินเชิงรุกมุ่งให้เกิดสังคมที่ห่างไกลปลอดภัยปัจจัยเสี่ยง และกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมลดละเลิกสูบบุหรี่ทุกชนิด
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีคำขวัญนะครับที่บอกว่ากระชากหน้ากากธุรกิจบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า นิโคตินเสพติดจนตายนะครับ ซึ่งตรงนี้อยากจะสื่อนะครับถึงทุกๆคนนะครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าวันนี้อันตรายลุกถึงจุดสำคัญคือเด็กและเยาวชน ที่ขณะนี้กำลังดำเนินการอย่างเข้มข้นครับที่จะช่วยกันให้เด็กไทยปลอดควันบุหรี่นะครับและก็เป็นการสื่อสารครั้งสำคัญให้กับสังคมไทยเนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกครับ วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่ทางสสสได้จับมือกับธนาคารแห่งประเทศไทยในการที่จะทำให้เด็กสามารถเข้าถึงเรื่องของความรู้เรื่องบุหรี่ไฟฟ้า วิกฤตของประเทศไทยเรื่องสุขภาพคือบุหรี่ไฟฟ้ากำลังลุกเข้าไปในเด็กและเยาวชนนะครับ ภาพรวมนี้นะครับร้อยคนของคนที่สูบบุหรี่นะครับ ก็จะสูบบุหรี่ไฟฟ้าถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นหมายความว่าสถานการณ์วันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราดูอายุค่าเฉลี่ยของคนไทย ผู้ชายอายุค่าเฉลี่ยน้อยกว่าผู้หญิง เก้า ปี สาเหตุหลักก็คือสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มเหล้า นั้นถ้าเราแค่หยุดบุหรี่นะครับ หยุดบุหรี่ไฟฟ้าได้ก็จะทำให้คนไทยอายุยืนยาวขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่พิการไม่ป่วยติดเตียงก่อนวัยอันควรด้วยนะครับ ทุกวันนี้สถานการณ์ภาพรวมของบุหรี่มวนและบุหรี่ไฟฟ้าเด็กและเยาวชนสูบไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับถ้าเด็กกลุ่มนี้โตขึ้นก็จะกลายเป็นว่าสังคมไทยจะมีแต่คนวัยทำงานที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าและถ้าสถานการณ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอาจจะหมายถึงขึ้นไปเป็นพันล้านหมื่นล้านจำเป็นต้องให้ผู้ปกครองทุกคนโรงเรียนสถานศึกษาทุกหน่วยงานต้องร่วมจับมือกันนะครับในการให้ความรู้กับเด็กและเยาวชนนะครับอยากจะเชิญชวนนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับที่อาจจะว่างๆอยู่หรือวันธรรมดานะครับก็เชิญชวนนะครับพาเด็กมาเรียนรู้ทั้งเรื่องของสุขภาพบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายบุหรี่ไฟฟ้าและได้ความรู้เรื่องของการเงิน แห่งประเทศไทยด้วยนะครับว่าระบบต่างๆมีวิวัฒนาการมาอย่างไรได้ทั้งสองอย่างเด็กจะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ